สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูใต้หลังคาครับ หลังคาผมครับกว้างอยู่ที่3เมตร20นะครับ ระหว่างเสาถึงเสา สูงจากพื้นนะครับ เสา พื้นมาชั้น2นะครับ มาถึงอาเสนะครับ อยู่ที่เมตร80นะครับ นี่ครับ จากพื้นมาถึงอาเสเมตร80แต่ถึงหลังคาด้านบนนะครับ อยู่ที่ประมาณ2เมตรครับท่านผู้ชมนี่ครับ ผมพามาดูใต้หลังคาท่านผู้ชม ส่วนใต้หลังคาตรงนี้ที่ผมเอาเว้นไว้นะคือ สามารถตีฝ้าได้1แผ่นครับ แต่เราต้องจับระดับให้ดีนะท่านผู้ชม นะครับ นี่ครับเราตีฝ้าได้1แผ่นเลยครับ ไม่ต้องตัดฝ้านะครับ เราจะตีฝ้าตามตัวจันทันลงมาถึงหัวเสายันอาเสเนี่ยครับท่านผู้ชม เราจะใช้ ไม้แขวนแล้วก็ตียึดกับตัวจันทัน แล้วก็ทำเป็นฝ้าลงมาทีเดียวแล้วครับ นี่ครับ ก็ยันถึงอาเสนี่แหละครับท่านผู้ชม ในการตีฝ้านะครับ ประหยัดไม้นะท่านผู้ชม เราไม่ต้องไปแขวนอะไรครับ เราใช้ ไม้ตียึดกับตัวจันทันเสร็จปุ๊บเราก็สามารถตีฝ้าแปะได้เลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ จุดนี้ครับเป็นรางน้ำที่ลงหัวเสาท่านผู้ชม อันนี้เป็นมุกหลังบ้านนะผู้ชม ลูก ดั้งตรงกลางเนี่ยผมตัวนี้ผมจะเอาออกนะผู้ชม ผมเลยต้องใช้ไม้ขึงไว้ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชม ตรงกลางผมจะไม่มีดั้งนะครับแล้วก็ไม่มีอาเสตัวนี้ครับเดี๋ยวจะเอาออกครับเมื่อตอนมุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ขึงไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะเอาออกครับท่านผู้ชม ก็เสร็จไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวจะมุงหลังคาแล้วใกล้แล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ พาท่านผู้ชมมาดูครับใต้หลังคา ก็จะใส่น็อตส่วนใหญ่แล้วผมจะใส่น็อตค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องจากว่าง่ายสะดวกนะครับท่านผู้ชม เจาะแล้วก็ใส่น็อตได้เลยนะครับถ้าตั้งในระดับแล้วนะครับท่านผู้ชม นั่นครับ พาท่านผู้ชมมาดูครับ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม นะครับเพราะว่า จากพื้นไปถึงตัวอาเสเนี่ยเมตร80เองนะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ครับท่านผู้ชม ผมจะใช้ตะปูจิกนะครับตีจิกระหว่างจันทันกับอาเสไว้1ตัว แล้วก็จะยิงอีกตัวหนึ่งครับเข้าไปอยู่ที่หางปลานะครับ ก็จะเป็น2ตัว แต่หางปลาตีอยู่2ตัวครับตะปู3 1ตัวแล้วตะปู4 1ตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดต่อระหว่าง มุกหลังบ้านกับ บ้านหลังใหญ่นะครับ ที่มีรางน้ำอยู่2ตัวที่ใช้จันทัน ทำเป็นรางน้ำท่านผู้ชม อย่างที่บอกครับตัวนี้ดั้งตัวนี้ผมจะเอาออกนะพร้อมอาเสตัวนี้ครับเอาออก เนื่องจากว่าเราจะ ไม่เอาไว้นะครับ ผมก็ได้ทำตุ๊กตาขึ้นมารับนะครับ ตัวอาเส ทางมุกนะครับเราก็จะใส่น็อตตรงนี้อีก2ตัวนะท่านผู้ชมเราใส่น็อตตรงนี้อีก2ตัว เพื่อยึดว่าไม่ให้ เคลื่อนจากตำแหน่งเนื่องจากว่าผมใช้แค่ตะปูตีไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นรางน้ำลงที่หัวเสาทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งซ้ายและขวา พาท่านผู้ชมมาดูครับ ดูได้ท่านผู้ชมนี่ครับ สร้างบ้านด้วยตนเองนะท่านผู้ชม นี่หางปลานะท่านผู้ชม ก็ดูได้ครับ ตลอดแนวก็คือระหว่าง จั่วมุกด้านหน้าถึงด้านหลังอยู่ที่6เมตรนะครับเฉพาะตัวบ้านนะครับอยู่ที่6เมตร นี่ครับผมใช้ขึงไว้หมดครับ ใช้ส่วนใหญ่แล้วใช้ไม้ขึงนะผู้ชม แต่ยังขึงไม่หมดนะครับแต่รอขึงหมดครับ นี่ครับรางน้ำ2ตัวจุดต่อของรางน้ำทางซ้ายและขวาท่านผู้ชม นะครับ ขวา1ตัวซ้าย1ตัวใช้จันทำเป็นตัวทำรางน้ำเลยท่านผู้ชม นี่ครับ ด้านซ้ายมือนะครับ จะลงที่หัวเสาหมดนะท่านผู้ชมรางน้ำผม เอาลงที่หัวเสา แล้วก็ใช้น็อตยึดนะครับท่านผู้ชมที่หัวเสาเลย นี่ครับจุดต่อระหว่าง มุกกับ บ้านหลังคาใหญ่นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมพาท่านผู้ชมมาดูการมุงหลังคาท่านผู้ชม วันนี้ก็ สวัสดีครับ